ท่ารำนี้นะคะท่านคะเราเรียกว่าท่านกกระบาบินเรียบหาด ท่ารำนี้เราเรียกว่าท่ารำเพลินนะคะเป็นการเกี้ยวพาราสีระหว่างสาวผู้ไทยแล้วก็หนุ่มผู้ไทเรณูนคร
เจ้าดีเด้อ เจ้าผู้ป้อนหอยซอยเสมอถ้อยคำข้ามีห่อนอมีสอน ร้อนคือบ่กอกันบ่สะตกสองยามแรงบ่หนอนาง
ท่ารำนี้เราเรียกว่าท่ารำเชิดนะคะ เป็นการ ไล่ต้อนสาวผู้ไทย ท่านผู้ตรวจคะท่านี้สำคัญมากเลยนะคะใครอยากเป็นเขยผู้ไทยเรณูนครต้องผ่านการทดสอบนะคะด้วยท่ารำม้วนฝ่ายหญิงสามารถเปลี่ยนเท้าได้ถึง3 ครั้งในขณะที่ฝ่ายชายต้องยืนขาเดียวตลอดไม่ให้ล้มนะคะท่านคะ ถ้าล้มวันนี้ไม่ได้กลับนะคะไม่ได้กลับกรุงเทพให้อยู่เรณูนครนะคะท่านคะ ทดสอบความแข็งแรงแข็งแกร่ง
เจ้างามเจ้าแม่เอกมันแต่ละเอ้ย โอ้ยสั่งให้เอ้ย จบเด็กคือเรื่องเจ้างามเด็กคือเรื่องเจ้าแม่เพื่อเด็กมันแต่ละเอ้ย
อันพี่น้องชาวเมืองเรณูนครได้เข้ากับโป๊กมือไปนั่งกันได้เด้อค่ะพี่น้อง ซอยกันทำมาหากินนะคะ
มีแต่นอนบ่ได้
เป็นการฟ้อนรำแบบพื้นบ้านนะคะ สังเกตดูนะคะว่าท่ารำนั้นน่ะทำยังไงก็ไม่พร้อมกัน
โอ้ยอีตนเด้
เนื่องจากว่าจะมีความเป็นเอกลักษณ์แต่ละบุคคล
โอ้ยจะดู
ท่ารำนี้เราเรียกว่าท่าสายสารวันเตี้ยลงนะคะ
เปิด
ฝ่ายหญิงนั้นจะนั่ง ในขณะที่ฝ่ายชายครึ่งนั่งครึ่งยืน
ยังไง
ก็จะมีการสบตาหยอกเย้ากันไปมาตลอดเวลานะคะ
จะดูเด้
อันนี้ก็คือเสน่ห์ของการฟ้อนภูไทเรณูนคร
จะดูเป็นเปิดบ่อยก่อนตื่นใจ จะดูเด้เป็นแต่เบิ่งเด้ จะดูสาวผู้ใดคือเจ้ามีแต่ผู้บ่าวกอดนอนบ่เด้นางเอ้ย จะดูเป็นปีเปิดเปิด ยังไว้ก่อนตื่นใจนางเอ้ย โอ้ยจะดูเด้ โอ้ยจะดูสาวผู้ใดคือเจ้า บ่มีผู้กอดนอนบ่เด้
วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านสมชาติสร้อยทองนะคะหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ ที่ได้มาเยี่ยมเยียนชาวเรณูนครของเรานะคะ ต่อไปก็จะเป็นการตั้งวงเพื่อที่จะรำเดี่ยวเลือกคู่ อำเภอเล็กๆนะคะแต่ว่ายิ่งใหญ่ในวัฒนธรรม และก็ยิ่งใหญ่ในความมีน้ำใจของผู้คน ซึ่งสิ่งเหล่านี้หาซื้อไม่ได้นะคะ จะต้องมาสัมผัสกันเอาเอง ต่อไปก็จะเป็นการรำเดี่ยวเลือกคู่ ท่านผู้ตรวจ ดูท่าเอาไว้นะคะท่านคะ รอบแรกจะสาธิตนะคะ เฮ้ย ออกมาแล้วหนุ่มผู้ไทยเรณูนครนะคะ ออกด้วยท่าเสือออกเหล่า เสือออกจากถ้ำ ขยับหาเหยื่อนะคะ เสือตัวนี้มีชื่อว่านายอุกิจแก้วมณีชัย ลักษณะหนุ่มผู้ไทยเรณูนครที่ถูกต้องจะต้องมีหุ่นกำยำแบบนี้นะคะท่านคะ คนสมัยโบราณถ้าเกิดใครก็ตามกล้ามใหญ่แสดงถึงความแข็งแรงแข็งแกร่งจะสามารถปกป้องสาวผู้ไทยได้ สมัยก่อนผอมแห้งแรงน้อยเนี่ยเขาไม่รักนะคะ แต่ว่าสมัยนี้ คนสาวผู้ไทยก็รักทั้งอ้วนทั้งผอมนะคะ หนุ่มผู้ไทยเรณูนครก็จะมาโชว์ลีลาด้วยท่ารำมวยโบราณเพื่อจะแสดงถึงความแข็งแรงแข็งแกร่งนะคะ เพื่อที่จะดึงดูดสาวผู้ไทยเรณูนครให้รักตัวเอง รักในหนุ่มผู้ไทยเรณูนครหลังจากนั้นก็จะต่อด้วยท่าไก่เรียบเหลานะคะก็จะเลาะเรียบไปเรื่อยๆเลือกหาสาวผู้ไทยเรณูนครที่คิดว่าสวยที่สุดออกมารำด้วย ตอนนี้คิดยากนะคะท่านผู้ตรวจค่ะเนื่องจากว่าสวยหมดบ้านเลยนะคะคนผู้ไทยเรณูนคร ปุ๊บนะคะยักษ์เหล่าเพิ่ม คนนี้ก็สวย คนนั้นก็งาม คนนี้ก็น่ารัก เล่งอยู่หันได้คุณอ่ะ จับซุ่มเนาะเพื่อนอันนี้เป็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่จับปลานะคะด้วยสุ่ม ได้ปลาขอหลงหรือว่าปลาขอใหญ่นะคะ เอาใส่ข้องไปฝากผู้สาว ยังไม่หมดนะคะ โอ้ยคุณอ่ะ กระลับอีกเนาะได้อีกเนาะหักคอตกแบบนี้เอ้ยปลาขอหลง ปึ๊บโอ้ยรู้สับ เห็นไหมคะวิถีชีวิตเอามาเป็นท่าประกอบในการฟ้อนรำนะคะก็สวยสดงดงามอ่อนช้อยสวยงามด้วยลีลาอันเป็นเอกลักษณ์ หลังจากแสดงความแข็งแรงแข็งแกร่งเสร็จก็จะมาเลือกสาวต่อ เมื่อเจอคนที่ถูกใจ ก็จะเล็งสอนรักปักอกเลยนะคะ เมื่อเจอแล้วโอ้เมื่อกี้นี้ยังไม่ถึงคนมานะ โอ้ยลุ้นไปแล้วคุณ สองรอบสามรอบแล้วนะคะยังไม่โดนอยู่ โดนแล้วนะคะ เมื่อเจอ สาวที่ต้องตาต้องใจ อยากจะเอามาเป็นเนื้อคู่ก็จะลงด้วยท่าจระเข้ฟาดหางนะคะท่านคะแสดงถึงความแข็งแรงแข็งแกร่งท่านผู้ตรวจวันนี้จะต้องโชว์หางจระเข้ ถ้าเกิดท่านเหยียดมาแล้วสามารถยกเท้าได้แสดงถึงความแข็งแรงแข็งแกร่งสุดยอดแต่ถ้าเกิดเหยียดออกมาแล้วไม่ไหวไม่จริงแสดงว่าหมดสภาพนะคะท่าน อันนี้เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรานะคะ สุดยอดเลยนะคะภูมิปัญญาท้องถิ่นทดสอบความแข็งแรงแข็งแกร่งหลังจากนั้นสาวผู้ไทยเรณูนครก็จะมาทดสอบความแข็งแรงแข็งแกร่งว่าพี่นั้นแกร่งจริงหรือไม่ด้วยท่ารำม้วนฝ่ายหญิงสามารถเปลี่ยนเท้าได้3 ครั้งในขณะที่ฝ่ายชายต้องยืนขาเดียวตลอดไม่ให้ล้มนะคะใครล้มก็หมดสิทธิ์เป็นเขยผู้ไทยเรณูนคร เฮ้ยเอาเฮ้ย ท่ารำนี้เราเรียกว่าท่าบูชายัญนะคะฝ่ายหญิงรุกฝ่ายชายก็ต้องถอยไม่เช่นนั้นก็จะเดินชนกันพอดีสังเกตดูท่ารำจะใกล้ชิดสนิทสนมแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ถูกเนื้อต้องตัวกันนะคะท่านผู้ตรวจคะถูกมือเสียหมื่น ถูกที่อื่นไม่รู้ว่าที่ไหนนะคะเสียเป็นแสนเลยนะคะท่านคะ เราก็ไม่รู้นะคะว่าที่ไหนอันนี้เอาเป็น question mark ตัวใหญ่ๆนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราช่วยสอนลูกหลานชาวเรณูนครของเราให้รู้จักการรักนวลสงวนตัวในความเป็นกุลสตรีไทยของเรา ก็จะรำเกี้ยวพาราสีกันไปเรื่อยๆ เฮ้ยเอาเฮ้ย ฝ่ายชายก็จะโชว์จระเข้ฟาดหางตลอดเวลานะคะเพื่อที่จะข่มขู่คู่ต่อสู้ ห้ามเข้ามายุ่งกับ ว่าที่เจ้าสาวของตัวเองนะคะสาวผู้ไทยของตัวเองท่ารำนี้ เราเรียกว่าท่าถวายพญาแถน เรณูนครเป็นอีกหนึ่งอำเภอนะคะที่ไม่มีภัยแล้งนะคะฝนตกต้องตามฤดูกาลแต่ปีนี้อาจจะมาช้าหน่อย ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวเรณูนครของเรานะคะที่ได้มาตั้งรกรากอยู่ที่เรณูนครในวันนี้ วันนี้จะรำเดี่ยวให้ท่านชมแค่หนึ่งคู่แค่นั้นนะคะ เนื่องจากท่านประธานจะต้องไปเดินเลาะดูตามซุ้ม แล้วก็ท่านจะต้องออกมาลำให้ชาวเรณูนครเห็นความแข็งแรงแข็งแกร่งของท่านด้วยนะคะ ให้เอาให้ เฮ้ยเอาให้เอา หลังจากนั้นก็จะแสดงความเป็นสุภาพบุรุษไปส่งสุภาพสตรีจนถึงบ้านฝ่ายชายก็จะลำมาด้วยท่าเต่าลงหนองนะคะ โอ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ยเอา สวยสดงดงามนะคะหลังจากนั้นน้องๆก็จะมาตั้งแถวเพื่อจะขอบคุณนะคะท่านประธานในพิธีเปิดย่านการค้าธุรกิจสร้างสรรค์สืบสานวัฒนธรรมสินค้าพื้นเมืองเรณูนครตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้และถนนคนเดินในวันนี้นะคะก็คือท่านสมชาติสร้อยทองนะคะหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์พร้อมท่านแขกผู้มีเกียรติจากหลายๆหน่วยงานในวันนี้ เฮ้ยเอาเฮ้ย ท่านจะสังเกตดูนะคะ รอยยิ้มจะปรากฏที่หน้า ของสาวผู้ไทยเรณูนคร อย่างที่นำเรียนท่านไปนะคะว่า เรณูนคร เมืองแห่งดอกไม้ สาวงามเวียงพิงแห่งอีสาน ถ้าอยากจะเจอคนสวยอยากจะเจอคนงามไม่ต้องไปที่ไหนกันนะคะตรงดิ่งมาเรณูนครเลยนะคะ ตั้งแต่คุณนายสุจินดาแล้วนะคะเนี่ยค่ะ สวยเป็นตัวอย่างแล้วค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าสวยแบบผู้มีอันจะกินนะคะคุณนายคะแบบนี้ แล้วก็จะลงด้วยท่าลมพัดพร้าว ลมพัดใบมะพร้าวโอนเอ็นไปมาผู้เฒ่าผู้แก่ก็นำมาคิดเป็นท่ารำที่สวยสดงดงามนะคะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงจากโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูลนะคะ